English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X เจอแล้วค่ะ ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ ร้านอาหารแห่งนี้นะคะ เขาปรุงอาหารโดยใช้ผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษ organic products organic products อาหารของที่นี่เนี่ยนะคะ ปรุงมาจากใบชาอร่อยมาก ๆ ด้วย ถ้าเราอยากจะพูดนะคะว่าอาหารของที่นี่อร่อยมาก The food here is so tasty. The food here is so tasty. อาหารของที่นี่อร่อยมาก Tasty tasty แปลว่า อร่อยค่ะ ยังมีคำอีกสองคำในภาษาอังกฤษที่ออกเสียงคล้ายๆกัน แต่มีความหมายแตกต่างกันนะคะคำแรกก็คือ taste taste แปลว่า ชิม test test แปลว่า ทดลองหรือว่า ทดสอบค่ะ ดีน่าขอ taste ชิมอาหารของเขาก่อนนะคะ ได้ไปพักผ่อนแบบนี้ต้องขอขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทเชียงราย พร้อมทั้งไทยแอร์เอเชียด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ